วันนี้จะพามาชมนะครับ การติดตั้งโช้ค Hotbits กับ สปริง YSS ในเจ้านี่ครับ Toyota Fortuner คันนี้สเปคยก สี่ นิ้วครับ อันนี้เป็นช่วงล่างด้านหน้าของเดิมนะครับ ก่อนที่ทำการติดตั้งโช้คตัวใหม่เข้าไปครับ ซึ่งลูกค้าคันนี้นะครับก็เป็นลูกค้าเก่าของเราเอง เคยติด zlink ไปนานแล้ว เคยมาเปลี่ยนสปริงหลังด้วย วันนี้ถึงคราวต้องอัปเกรดโช้คชุดใหญ่ครับ เพราะของเดิมมันเสื่อมสภาพแล้ว เลือกทั้งทีก็จัด Hotbits ไปเลยครับ อันนี้เป็นโช้คหน้านะครับ ที่ประกอบเข้ากับสปริงของ YSS แล้วเรียบร้อยครับ ดำส้มครับสไตล์เขาเลยครับสปริงแดง เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาตัวโช้คกับสปริงที่ประกอบกันเข้าติดตั้งกับตัวรถครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาแบบนี้ครับ ส่วนด้านหลังก็ติดตั้งแทนที่ได้เลยครับ ตัวนี้จะมีตัว sub tank เพิ่มขึ้นมา เพื่อใช้ในการปรับความนุ่มความแข็งครับ เราจะมาสอนวิธีการปรับโช้คของ Hotbits นะครับ ซึ่งมันมีความแปลกอยู่นิดนึง ซึ่งเดี๋ยวผมมาดูกัน Hotbits นะครับจะมี mark บอก mark กับตัวเลขจะตรงกันก็คือ ถ้าตรงเลขไหนก็คือปรับเบอร์นั้นอยู่ครับ ความปกติก็คือเลขน้อยนิ่ม เลขเยอะแข็งโอเคครับเหมือนคนอื่นปกติทั่วไป เลขน้อยๆนุ่ม เลขเยอะๆแข็ง แต่ความแปลกของ Hotbits คืออะไรรู้ไหมฮะ ปกติหมุนซ้ายสุดนะครับ คือต้องนิ่มถูกไหมครับ ตอนนี้ปรับอยู่เบอร์แปดแต่หมุนซ้ายสุดไม่ได้ครับ ต้องหมุนขวานะฮะหมุนขวาคือจะนิ่มลง หมุนขวาเนี่ยเบอร์มันจะไล่ลงมาครับอ่าหมุนหมุนเนี่ยฮะกลายเป็นว่า Hotbits จะมีความต่างที่ว่าหมุนขวาจะนิ่ม แต่หมุนซ้ายจะแข็ง ตำแหน่งเบอร์เหมือนคนอื่นก็คือเบอร์น้อยนิ่ม เบอร์เยอะแข็ง แต่ตำแหน่งการหมุนจะแตกต่างกัน เมื่อมีการทำช่วงล่างด้านหน้านะครับ ทุกครั้งต้องมีการตั้งศูนย์ครับ ใครสนใจชุดนี้หรือชุดไหนๆ S T.B Power จัดให้ครับ